งานของจิตเป็นงานละเอียดละเอียบยิ่งกว่างานอื่นใดเท่าที่เราผ่านมางานของจิตนี้ต้องได้ใช้สติปัญญาทุ่มเทลงอย่างเต็มความสามารถจริงๆคำว่าสติปัญญาก็มีความอ่อนแอและมีความกล้าแข็งได้เหมือนกันขณะที่เรา พยายามฝึกฝนอบรมสติปัญญาของเราเบื้องตน้นก็ล้มลุกครุกคลานแพ้มากกว่าชนะ้ะาพูดถึงเรืความชนะได้น้อยกว่าเสียไปแต่ยังดีกว่าที่เสียไปตลอดเวลาซึ่งไม่มีความรู้สึกว่าตนเสียไปหรือไม่ได้คิดว่าตนต่อสู้เพื่ออะไรหรือแก้ไขอะไรบ้าง มันดีกว่าอย่างนี้เทียงขณะที่เริ่มฝึกหัดจิตเบื้องต้นเราก็ได้เริ่มท้ายสติแล้วคือมีความตั้งท่าตั้งทางภายในจิตใจคือทำความรู้สึกมีเจตนาพร้อมไม่เช่นนั้นอันก็ไม่ทราบเรื่องของจิตที่คิดออกอย่างละเอียดละออก ส่วนงานอื่นๆเราจะทำอะไรทางกายเราก็ทำไปได้อย่างสะดวกสบายคิดไปไหนก็คิดได้แต่งานนั้นก็ไม่เสียแต่งานของจิตนี้ถ้าจะปล่อยคิดไปอย่างนั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าคิดก็ต้องคิดด้วยเจตนาจริงๆคือคิดอ่านไตรตรองซึ่งเรียกว่าเป็นงานอันหนึง่ง แต่คิดตามธรรมดาของนิสัยจิตนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรจริงเรียกว่าง,งานละเอียดแต่ก็เป็นงานเพื่อเราโดยเฉพาะจริงๆอันดับแรกก็คือเพื่อเราอันดับต่อไปก็เพื่อผู้อื่นที่ควรจะรับหรืควรจะได้สงเคราะห์กันเป็นลำดับดังพระพุทธเจ้าของเราในขณะที่ สเสด็จออกทรงพนวดเบื้องตน้นพระรัตนในเบื้องต้นเนี้ยจะมีความปรารถนาว่าจะเป็นาศาสดาสอนโลกก็าตามแต่ก็ไม่มีน้ำหนักยิ่งกว่าที่จะบำเพิญพระองค์เพื่อความรู้แจ้งแทงตลอดเพื่อความแก้ไขสิ่งที่ขัดข้องอยู่ภายในพระทัยคือกิเลสอาสวะทั้งปวงนี่เป็นภาระาที่หนักหน่วงมากทีเดียวขนาดที่ตัด จากสิ่งที่รักที่ชอบใจทั้งหลายนี้สัตว์โลกตัดกันไม่ค่อยออกหรือตัดกันไม่ออกแต่พระพุทธเจ้าทรงฝืนอย่างยิ่งถ้าเราพูดธรรมสาของเราอะไรจะรักยิ่งกว่าเมียอะไรจะรักยิ่งกว่าลูกนะอะไรจะรักยิ่งกว่าสมบัติมาตรฐานยิ่งกว่าเจดเยีเจดที่สษม วาสนาที่ตนปกครองอันดับแรกก็คือพระชายานี่เป็นสำคัญมากเพราะเป็นคู่พึ่งเป็นพึ่งตายกันอันดับที่สองรองลงมาก็คือพระราชโอรสแม้จะเสด็จเข้าไปชมพระโอรสในขณะที่จะเสด็จออกสมระหนวยยังต้องฝืนพระไทยหากว่า เสด็จเข้าไปเยี่ยมพระโอรสซึ่งกำลังสญญตย่าดูก่กรพระมารดาก็เป็นเหตุจะให้ทระมานานั้นตื่นขึ้นมาและจะเป็นอุปสรรคต่อการผนวดของพระองค์สุดท้าก็ต้องตัดทั้งสองฝืนจิตฝืนใจตัดอย่างยิ่งเหมือนกับหัวใจลอยไปเลย เสด็จออกไปเต็มไปด้วยความห่วงความใย,ยตั้งแต่วาระแรกที่เสด็จออกจนกระทั่งการบําเพ็ญปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาความคิดความห่วงใย,ยไม่มีอะไรที่จะมากยิ่งกว่ากิเลสประเภทนี้เป็นสิ่งที่เหนียวแน่นมากที่สุดบุานาจ,จิตใจแต่พระองค์กรสงฆ์ฝืนเต็มพระสติกําลังความสามารถตลอดมานอกจากนั้น นอกจากนั้นแล้วยังฝืนต่อบความเป็นอยู่สถานที่อยู่การบําเพ็ญลำบากลำบนขนาดไหนพราทายตั้งไว้ไม่ลดละไม่ท้อถอยถึงจะคิดถึงอะไรไก็ตามพยายามตัดอยู่ตลอดเวลาเพราะเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันทั้งนั้นการถอดถอนกิเลสต้องถอดถอนสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องฝืน คิดดูตั้งแต่ขณะเสด็จออกทรงทรานวดเบื้องตน้นจนกระทั่งถึงวันแรกสรูร้เป็นเวลาหปีนั้นจะมีความทุกข์ความทรมานมากมายเพียงไรเพราะเป็นคนโลกกับที่พระองค์ประทับอยู่แต่ก่อนกับที่ไปประทับอยู่ในป่า เหการบําเพ็ญก็ต้องเป็นไปด้วยความเข้มงวดกดขันสละเป็นสละตายสลบสลายสามครั้งอดตกรยาหารถึงสี่สิบเก้าวันทำไมจะไม่ทุกข์เพียงอดข้าวันสีวันก็เป็นกองทุกข์พอแล้วแต่พอ่ออย่างยิ่งเลยว่าตาวันตาก็เคยอด มอนกันได้เวลานานๆตั้งสี่สิกว่าันก็ได้แต่ท่านก็ต้องทุกข์ของท่านเต็มที่เป็นแต่เพียงว่าแง่งการปฏิบัตินั้นผิดกันกับพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์ทรงอบพระกายอาหารไม่สวยเลยสี่เก้าวันนั้นเป็นความมุ่งจะจักสรู้เพราะการอดอาหารนั้นเท่านั้นโดยไม่มีความเพียรทางจิตใจเข้าเกี่ยวข้องเลย แต่ทิดท่ท่านอดนี้ท่านอดเกี่ยวกับเรื่องจิตใจเพื่อ,อนนั้นเป็นแง่หนึ่งแห่งอุบายวิธีแก้กิเลดนี้เป็นการช่วยการแก้กิเลสในทางจิตตภาวนาจึงมีผิดแปลกกันอยู่ที่ตรงนี้แล้วการฝึกการทรมานทั้งร่างกายก็ไม่รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยการหลับการนอนก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาการทั้งสี่คือยาบกยืนเดินนั่งนอนไม่มีความสะดวกสบายเลยภายในจิตใจ,จก็โรคกับกิเลสทุกประเภทที่ มีอยู่ฝังอยู่ภายในใจเหตุใดจ,จะไม่รับความทุกขก์ความลำบากความทรมานความทุกข์นี้ไม่มีใครต้องการแต่ก็จําเป็นต้องฝ่าฟืน้นก้าวเข้าไปสู่กองทุกข์นั้น,นจนกระทั่งผ่านไปได้ในขณะที่ก้าวเข้าไปผ่านไปกับกองทุกข์ในเอยบฒท,ทั้งสี่ซึ่งเต็มไปอยู่ในร่างกายของเราล้วนแล้วตั้งแต่กองทุกข์นั้นใครจะไม่มีความทุกข์ความลำบากมากมาย จะไม่รับความทรมานทั้งท,งทงางด้านจิตใจด้วยต้องทรมานอย่างเต็มที่ต้องทุกข์อย่างแสนสาหัสจนกระทั่งในตรัสรู้แล้วโดยวิธีที่ถูกต้องคือจงกำหนดอนาาาตัตตานสติแล้วจึงได้เบาพระไยลเรียกว่าเป็นคนลโลกอีกเช่นเดียวกันรูปพระไทยทัะยที่เต็มไปด้วยกิเลสแต่ก่อนนั้น ได้ลกลายเป็นพระไทยที่บริสุทธิ์ขึ้นมาเต็นดวงแล้วก็นำมาสังสอนโลกการเกี่ยวข้องกับโลกแนะนำสั่งสอนไปนานเท่าไหร่ก็ย่อมมีความสนคนประชาชนก็ย่อมมีความสนใจมากขึ้นเดนะิมหละเพราะต่างคนต่างจะหนีทุกต่างคนต่างจะหาความจุกใส่ตนเองหาหลักฐานหาที่พึ่งทางจิตใจพะ ได้ยินจีวสัตว์ปิติคุณของพระองค์อาจเป็นผู้ทรงสั่งสอนโดยถูกต้องแน่นดันก็ยิ่งเกิดความสงสไกมากขึ้นที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพระองค์จนปรากฏเป็นภาษาวกขึ้นมามากมายกายกองนอกจากนั้นก็ยิ่งแตกแขนงไปและพุทธภาระที่พระองค์จะทรงเกี่ยวข้องกับประชาชนนั้นมีจำนวนมากมายเพียงไร นี่จะเป็นความทุกข์โดยลำดับแต่ความทุกข์ประเภทนี้เพื่อสงคราะโลกโดยตรงไม่เกี่ยวกับพระไทยของพระองค์ที่จะต้องแก้ไขที่เหลืออาสวะออกจากภายในนั้นเลยนี่เราสรุปความทุกข์ความลำบากแห่งการประกอบความภาพาเพียนนัะพยายามที่จะหลุดพ้นออกจากอํนนานาจแห่งความกดทวงหรือข้อบังธรรมชาติอันหนึ่งที่บังคับภายในพระไทยของพระพุทธเจ้า มีความทุกข์ความลำบากความทรมานเช่นนั้นในศาสนาของพระพุทธเจ้าก็เป็นมาด้วยความลำบากเช่นนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงลำบากเช่นนั้นการสั่งสอนก็ต้องสั่งสอนตามปฏิปทาที่ทรงบ่มเพนมามีความลำบากห,หนักเบามากน้อยเพียงไรเช่นเดียวกันจะสั่งสอนอย่างอื่นไปไม่ได้ความเฉลียวฉลาดแหลมคมก็มีใครที่จะเกินพระพุทธเจ้าหากว่า ธรรมะที่จะนํามาสอนโลกเป็นไปเพื่อความสะดวกสบายโดยไม่ต้องทําความปากเปลียนให้ลําบากลาบนเช่นเดียวกับพระเจ้าแล้วพระองค์จะประทานธรรมะที่เหมาะสมให้ทุกๆคนใครพอฟังแล้วก็จะสำเร็จมรรคผลนิพพานไปเรื่อยๆไม่ต้องมาฝึกฝนทรม,มานให้ลําบากลาบนด้วยการเดินจนกลมนั่งสมาธิภาวนาทาบุญต่างๆเสียอะไรๆตลอดถึงไม่ร่เวลากําลังวังชาไปเลยแต่นี้ไม่มีทาง ที่จะให้เหมาะสมยิ่งกว่าทางที่ทรงดำเนินมาแล้วและได้ผลมาแล้วอย่างพอพระไทยได้แก่มัชฌิมาปฏิปฏาทาคือทางสายกลางแปลว่าเหมาะสมที่สุดเนี่ยเราแปลเอาความเลยว่ามัชฌิมาปฏิปทาแปลว่าอะไรแปลว่าเหมาะสมที่สุด บรรดาจะพูดเครื่องมือกับบรรดาเครื่องมือที่จะแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีเครื่องมือใดที่จะเหมาะสมยิ่งกว่ามัชฌิมาปฏิบาัาจึงเรียกว,ว่าเป็น่ามกลางเสมอหรือเหมาะสมอยู่ตลอดมาแกกิเลสทุกประเภทในหัวใจสัตว์เมื่อมัชชิมาปฏิบัติเป็นมาอย่างนี้ผู้ปฏิบัติจะให้นอกเหนือไปจากปัจมัชฌิมาโดยที่ให้เป็น เป็นไปด้วยความต้องการของตนที่ไม่ต้องดำเนินตามหลักนั้นเลยยนี้นั่นเป็นไปไม่ได้จำเป็นต้องยึดหลัปฏิปทาจะ,จะยากจะง่ายจะลำบากเพียงไรก็เช่นเดียวกับเราถากถางทุนทางจะไปสู่จุดที่หมายมันจะรบกุลรังขนาดไหนเมื่อเข็มทิศของเราที่ปักลงไปแล้วโดยถูกต้อง มีคุยหมายป้ายทางไว้แล้วว่าต้องเดินต้องทําไปตรงนี้เราก็ต้องทําแม้แต่ภูเขาก็ต้องเจาะอ,อันธลุเข้าไปเช่นถ้ำขุนตาลเป็นต้นนต้นไม้จะใหญ่นาขนาดไหนลบกลุนดงเพียงไรก็ต้องถากต้องทางถูงต่ำก็ต้องขุดทําลายกันลงจนเป็นที่ราบลื่นเป็นทางที่ควรเดินได้แต่เราจะเลือกเอาที่อื่นมันเลือกไม่ได้ การดาเนินปฏิปทาธตามหลักธรรมที่พธเจรรรร้าทรงสอัรก็ถือเอาเรื่องจิตใจของที่มีกิเลสอยู่ภายในใจของเราว่ามีมากน้อยอย่างไรถ้ากิเกลสเรานั้นหนาถึงมืดดำกรรำตาแต่จะให้มันสนเร็จสเ็จิ้นให้มันออกหมดด้วยการนึกเอาเพียงเท่านั้นได้แล้วครับ ศาสนาก็ไม่จําเป็นที่ต้องเอามาสอนโลกามากมายพระพุทธเจ้าแระสาวกทั้งหลายท่านก็เป็นมานานแล้วเป็นมาด้วยความสะดวกเช่นนี้แต่นี้ก็เป็นไปไม่ได้ต้องเป็นตามหลัมกมัชชิมาปฏิปทาอิทีเดชของเรามีขนาดไหนที่พอจะเอากบไปใส่ไม้ทั้งต้นคนถากคนฟันคนตักลงไปขนาดไหนเราก็ต้องเอาลงอย่างหนักตจนกระทั่ง มันเหมาะสมแก่กบที่จะไปใส่เราถึงจะใส่ได้ถึงความเพียรที่จะใายสติปัญญาอย่างละเอียดลอให้เหมาะสมกับพิเดระเภนนั้นนั้นก็เป็นไปเองถึงระยะที่จะเอากันลงอย่างหนักสลับเป็นขนาดตากันลงทั้งส่วนร่างกายเราก็ยอมรับอ่าสู้กันไปนี่คือหลักมัชฌิมาเป็นอย่างนี้และยังเป็นที่เหมาะสมกับ ผู้ปฏิบัติเป็นลายลายไปด้วยนิสัยของเราเป็นอย่างไร้านิสัยของเรามันหยาบแสดงว่ากิเลสมันหยาบเราต้องทําให้หนักมือทานนิสัยของเรามันละเอียดคือกิเลสมันละเอียดลงไปพิจารณาะไรมันท่องแขร่เข้าไปโดยลำดับแก้กิเลสไปได้โดยลำดับนั้นมันก็ไม่ยากเพราะกิเลสมันไม่มากช่นเราลองถางป่าป่าไม่มากมายมันก็ถางได้ง่ายถ้ามันป่าหนาเราจะไดทําให้ง่ายเหมือนกังป่าไม้บางๆมันก็เปล่งไปได้มันต้องหนักมือ นคนคนเดียวนั่นแหละนี่เล็กในขนาดที่มันหนักมันยากมันยากจริงเราต้องใช้ความพยายามอย่างหนักน่วงทุ่มเทกําลังลง,ลงเต็มความสามารถเอาตายก็ยอมตายเถอะอย่างไรก็เรื่องความตายนี้มันเต็มอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วเราจะแยกแยะไปไหนจะปิดตัวไปไหนจากความตายนี้ไม่ให้ตายถึงเวลาถึงการของมันแล้วยังไงมันก็ต้องตาย ป่าชา้ามีอยู่กับตัวของเราอยู่แล้วเรากลัวไปอะไรเมื่อจะทําประโยชน์ทำไมจะกลัวตายการทําประโยชน์ไม่ใช่การทําความล้มจมคิดหายแกตัวเองซึ่งพอจะกลัวความตายความตายก็เป็นเรื่องความตายอันหนึ่งต่างหากมีเป็นเหตุให้เกิดมานะในทางที่ดีมีกําลังใจขุดค้นกันลงไป ให้มันเห็นสิ่งที่มีอยู่ในตนเหันว่าทุกข์คำพีทุกข์คำพีสอนมาลงทุกที่กายที่ใจของเราเทั้งนั้นกองทุกข์คืออะไระก็คือกองกายก่วงใจของเราเนี่ยคือกองทุกข์ขันห้าแปลว่าหมวดที่แปลว่ากองนี่กับกองทุกข์นั่นเองกำหนดดูลงทุกข์ที่ตรงนี้แยกแยะตัวให้ดี แต่มันเห็นประจักษ์ว่าทุกมันเป็นความจริงเป็นอย่างไรจึงเรียกว่าเป็นความจริงใจเป็นความจริงเป็นอย่างไรให้มันเห็นเรื่องที่ขันที่ใจของเรานี่เรียกว่าเรียนเพื่อรู้เรื่องของเราเรานั่นแหละเป็นผู้ขอเรื่องใส่ตัวเราเองไม่ใช่ผู้อื่นผู้ใดบูกเสียงกินลดเครื่องสัมผัสอะไรมาเป็นผู้ขอเรื่องให้เราอันนั้นเป็นแต่เพียงต้นเหตุอันหนึ่งที่ให้จิตไปคิดเป็น ยึดเอาสิ่งนั้นแล้วมาเกิดอารมณ์เป็นค่าสิทแก่ตนเท่านั้นความเป็นค่าสิทอันแท้จริงก็คือความคิดความปรุงความสําขัญนั่นหมายไปในทางที่ผิดของจิตนั่นแหละจึงเป็นการสั่งสมความทุกข์ขึ้นในขณะที่จิตคิดไปในทางที่เป็นกิเลสที่เสาเียกว่าสมุทัยเป็นของผิดทุกข์ความเมื่อเราค้นคว้าอยู่ ตลอดเวลาตามสัจธรรมที่เป็นความจริงล้วนอยู่แล้วด้วยสติปัญญาไม่ลดละความเพียรความจริงต้องปรากฏขึ้นมาโดยลำดับลำดาจนกระทั่งเป็นความจริงเต็มส่วนภายในจิตใจของเราตอนนั้นละ่ะภาระทั้งหมดที่เป็มไปด้วยความตะเกียกตะกายความป่าความฝืนความทรมานตนเองเพื่อแก้ทีเลีจะหมดไป ทีนี้ก็เหลือตั้งแต่กองทุกซึ่งเป็นกากเมืองอยู่ภายในร่างกายนี้มันก็เห็นมีพิษมีส่งเออสมบัติอันมีคุณค่าอย่างยิ่งก็คือใจเราได้ประกอบบำเพ็ญบรรจุเข้าเต็นดวงใจของเราแล้วมันก็เหลือแต่กาก,ากเมืองคือขันห้าในแต่ร่างกายอา้าวจบไปเมื่อไหร่ก็ยอมรับกันอยู่แล้วเพราะพิจารณาเพื่อการยอมรับนี ไม่ได้พิจารณาเพื่อการปฏิเสธว่ามันไม่ตายเรื่องความตายมันมีอยู่แล้วทุกธาตุทุกขันยอมรับกันตามหลักความจริงว่านี้คือปาชาของเราได้แก่ธาตุขันนี้เองพิจารณาจนจบอันนี้แล้วมันก็เป็นกาก,ากเมืองไปถึงคราวมันสลายจะชาวจะเรียกเป็นบุกไธิฐานว่าพยายามมาจุลาสมาเอาก็ให้ไป ในบรรยากาเมืองความจริงพยา,ยามัจจุราชนั้นแปลว่าอะไรก็คือความสลายของธาตุของขันที่มันประชุมกันนี้เท่านั้นไม่ใช่เป็นตนเป็นตัวใช่ไหนถ้าเป็นตัวก็เป็นตัวของเราเองสลายลงไปมัน<ะ>ไม่มีอื่นใดนี่เมเรียนตมหลับความจริงนี้แล้วอะไรจะมาหลอกลวงจิตใจเราได้ในโลกนี้นอกจากอาการของจิตเรื่องของจิตหลอกลวงตัวเองซึ่งเป็นสิ่งจําปองอยู่ภายในนั้นเป็นท้ายให้หลอกลวงเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น สิ่งจาปลอมทั้งหลายนั้นได้ถูกทัลเล่าแล้วด้วยสติปัญญาก็ไม่มีอะไรจะมาหรอกขันก็ทราวบว่าเป็นขันท่าทราวบว่าเป็นท่า,ากายก็สมมุติว่าเป็นกายก็รู้ว่าเป็นกายเวลาตายก็ทราวบว่ามันจะตายอยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่ตายก็ทราบาไปแล้วเวลามันจะตายจริงเราจะไปหวังไหนที่ไหนเพราะมันเดินไปตามความจริงของปัญญาที่เราพิจารณาเรียบร้อยแล้วนั้นแน่นี่ท่านเรียกว่าการเพื่องตน การสลัดสิ่งที่เป็นค่าสึกต่อตอนเองออกไปพ้นจากการกดขี่บงังคับของใจมีที่เดลสเป็นตัวสำคัญเทาปกติจิตนั่นเป็นเหมือนนักโทษไม่ได้อยู่โดยลำพัง ต้องมีผู้ควบคุมมีผู้บังคับบัญชามีผู้ทรมานอยู่ตลอดเพราะอยู่ใต้อำนาจของเขาเมื่อได้สลัดปัดทิ้งหรือปลดแอกออกไปจากสิ่งเหล่านีเน้เราก็เป็นอิสระเสรีพร้นจากการกดถ่วงบังคับอะไรๆทั้งสิ้งนั่นนั่นแหละท่านเรียกว่าทำเสรี คือธรรม,มเสรีอิตเสรีเป็นอิสระภาพดูได้ทุกสิ่งทุกอย่างฟังได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่จะทำอันตรายแก่จิตใจของเราได้นะเมื่อถึงถึงขั้นนั้นแล้วไม่ต้องถามหาที่มึความสบายความกดเครื่องภาระอะไรที่ว่าลําบากระบบนมาแต่ก่อนนั้นจะมาเป็นผลให้ประจักษ์ในนี้แหละความลําบากทั้งหมดเป็นผลให้เราได้รับความเป็นอิสระ เพราะฉะนั้นความลำบากในการประกอบความเพียจรจึงไม่มีอะไรเสียหายเป็นเครื่องสนับสนุนมาโดยลำดับจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางนี่เป็นความลำบากที่มีคุณค่าไม่ใช่ลำบากเฉยๆลำบากด้วยการประกอบความภาคเพียรเพื่อเราเองนี้มีคุณค่ามากอย่างนี้จึิงเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวเป็นสิ่งที่ไม่น่าขยะแขยงเป็นสิ่งที่ไม่น่าอิหนาราอาใจเป็นสิ่งที่น่าดำเนิน หรือหน้าธรรมเพื่อความพ้นทุกข์เพื่อความหลุดพ้นจากสิ่งกดทว่มภายในจิตใจใจเมื่อถึงธรรมชาตินั้นแล้วมันหมดปัญหาไปทุกอย่างไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องเลยนั่นแหละท่านยออิสระมีแต่ความพูดแบบโลกออกมีแต่ความสง่าง,งามความสว่างสไหวย ใจทั้งดวงเป็นธรรมทั้งดวงพลิกไปแล้ววะใจกลายเป็นธรรมทั้งดวงไปแล้วที่เราชื่อเรียงดดว่าติดปากกพพูดได้เพราะใจใจบริสุทธิ์พูดให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามหลักธรรมชาติจริงเขกลายเป็นธรรมทั้งดวงไปแล้วอันนี้แหละท่านเรียกว่าธรรมกระสุดออกจากใจที่กระสรนเพราะดูดพ้นจากสิ่งต่มทามทั้งหลาย นีงดขิมมาทำงนหลักธรรมชาติถึงที่อันกเกษมเป็นท่ามกลางในตลอดเวลาคือพอดีอยู่โดยสม่ำเสมอไม่มีการไม่มีสถา,านที่แล้วไม่ต้องยุ่งกับเรื่องอดีตไม่ต้องคิดวุ่นกับเรื่องอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไปเพราะปัจจุบันนี้เป็นธรรมชาติที่สิ้นปัญหาโดยประการทั้งปวงแล้ว แม้จะในปัจจุบันก็ยังไม่ติดตัวเองจะไปวุ่นกับอนาคตให้เสียเวล่เวลาอะไรนี่นี่คือคือความหมดตังวลถึงที่อันเกษมท่านถึงอย่างนี้ความคาดความหมายของคนเราก็คิดว่าไปวุ้นไปนุ่นไปข้ามโลก้ามสารก้าวไปนุ่นเหมือนเขาไปขึ้นไปพระทิตพระจันทร์เนี่ยความจริงมันถูกกดทงที่ไหนปลดกเรื่องแล้วมันก็เป็นความเกษม เป็นอิสระขึ้นมาในที่นั่นแต่คาว่าที่นั่นนี่หมายถึงจิตเท่านั้นเราเราไม่ได้หมายถึงว่าที่สถานที่ต่างๆหมายถึงจิดแห่งความรู้นั่นเท่านั้นทีนนท่ว่าที่นั่นคือจิตนั่นเป็นผู้ถูกกดทวงหรือกดขีบ่บังคับมาเป็นกีกับกีกันจนนั่งไม่ได้แล้วลมาสลัดตัวออกเสียจากความกดทวงนั้นกลายเป็นอิสระจิตอิสระธรรมขึ้นมาในความรู้อน,นั้นน,น,นั่นแหละเรียกว่าที่นั่น หมายถึงที่อันนี้เองเราตั้งเป็นสมมุติขึ้นมาถ้าไม่ตั้งอย่างนั้นโลกนี้สมมุติพูดกันก็ไม่ทราบจะคาดจะหมายอะไรเป็นท,ทาเป็นกลุ่มหมายป้ายทางไว้โดยคําพูดอย่างนี้แต่เมื่อเขาไปถึงแล้วก็รู้กันเองพูดเอาอย่างไรมันก็ไม่ถูกถูกอยู่เฉพาะไม่พูดเท่านั้นถูกอยู่โดยลําพังของตัวเองที่รู้อยู่นั้นเท่านั้นอย่างอื่นทําทอะไรพูดไปอะไรมันก็ไม่ถูก ความรู้นี่แหละที่เรารู้รู้อยู่เวลานี้ถ้าว่าอาภัพก็คือธรรมชาตินี้เป็นทูออาภัพเพราะไม่มีอำนาจไม่มีความรู้ความเฉลียวฉลาดพอที่จะปกป้องสิ่งที่อาภัพนั้นออกจากจิตจิตจึงก,กลายเป็นจิตอ,อาภัพไปแต่เมื่ออาศัยการอดรมอยู่โดยสม่ำเสมอจนมี ความสามารถและฉลาดสิ่งที่อาภัพออกไปจากนี้ก็กลายเป็นใจที่อัศจรรย์ขึ้นมาเพราะไม่มีอะไรที่เป็นของอาภัพไปเกี่ยวเนื่องหรือไปแทรกซึมถ้าวาอาภัพก,ก,ก,ก็อยู่กับจิตถอปรปเิอก็อยู่กับจิตเป็นแต่เพียงออาพลิกตัวออก่านนั้ อันนี้การแสดงธรทมเพเห็นสวามเปรืออันนี้รู้สึกเหนือหน่อย